ฝั่งนี้หรือเปล่านะฝั่งนี้หรือเปล่าแป้งโด ไม่ใช่ค่ะ น้องฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่ ตามหมามามา ตามหมามานี่ฝั่งนี้ เดินเข้าไปซอยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งโดไม่ใช่อันนี้ จะเอาอันนี้ด้วยป๊าป๊าให้ซื้อหรือเปล่า แล้วแป้งโดไหมคะ
เอาไหมลูก
แป้งโดไหม ไอ้นี่ย่าซื้อให้แล้วลูกกระทะ ไปดูแป้งโดก่อนไป